โดยเราไม่ต้องไปทำให้เมตตาอะไรเลย มันออกมาเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเมตตามันออกมา เอาเมตตา มา กลมกลืนกับ อัตตาของเราซะก่อน ตัวนี้สำคัญ ปกติพอเมตตาเราก็รีบไปให้เขาเลย ยิ้มแฉ่งเลย ตัวตนก็เลยหลบอยู่หลังรอยยิ้ม แต่ที่ถ้าเอา พอมีเมตตาเกิดขึ้นเอาเมตตาชโลมอัตตาเราซะก่อน ลองชโลมที่อะไรหายไป
ตา
อัตตามันจะหาย เมื่ออัตตาหาย ไอ้ตัวเมตตาอัปปมาณญาที่เหลือ ก็บริจาคเป็นทานไปเลย หลวงตาบอกเอาขึ้นโต๊ะบุฟเฟ่เลยใครอยากได้ให้มาตักเอา อย่าเผลอไปตักแจกนะ ตัวตนจะกลับมา เพราะเราไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้วเอาเข้าไปเลยใครจะเอาอะไรก็เอาไป เมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้ใครจะเอาอะไรก็เอาไป เมื่อตัวตนว่าง ข้างนอก มันจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาแต่ข้างในเราไม่มีแล้ว มันก็จะเบาไปหมด ไอ้ตรงที่ข้างในไม่มีแล้วเนี่ยมันวางอะไรมั่งรู้ไหม ไปดูคีรีมนนสูตร พระพุทธเจ้าบอกให้พระอานนท์ ไปบอกท่านพระสารีบุตรที่กำลังนั่งทุกขเวทนาเนี่ย ให้วางสัญญา สู่อนัตตาวางสังขารสู่อนัตตา สัตว์บุคคลตัวตนเราขังข้างนอกมันจะเป็นอนัตตาไปหมด นี้ถ้าพวกเราซื่อๆก็ไปนั่งวางสัญญาวางสังขาร มันจะวางได้ไหม เนื่องจากพระสารีบุตร ปัญญาท่านเลิศ ท่านก็ไปหาเหตุเหตุที่มีสัญญากับสังขารเพราะ มีเรา ท่านก็ดับเรา ด้วยเมตตาอัปปมาณญาแบบนี้ พอเราดับสัญญากับสังขารก็เลยดับ เวทนาก็เลยดับ ข้างนอกมันก็เลย ไม่มีคนไปให้ความหมาย ก็เป็นแค่ธาตุสี่แปรปรวน พอเข้าใจนะข้างนอกเป็นธาตุสี่แปรปรวนเรามีไหม เราก็ไม่มีก็เลยเป็นธาตุสี่แปรปรวนกระทบกัน เหมือนน้ำวิงปิงวังยมน่าน ไหลรวมมาเป็นกระแสน้ำเจ้าพระยา ก็เป็นแค่ธาตุสี่แปรปรวนไปด้วยกัน ไอ้ตรงนี้แหละคืออนัตตา อนัตตาไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลย อนัตตาแปลว่าไม่มีความหมาย มันจะเป็นธาตุเป็นอะไรก็เป็นธาตุแต่ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายว่าเป็นภูเขา ไม่มีความหมายว่าเป็นต้นไม้ ไม่มีความหมายว่าเป็นหนุ่ม เป็นสาว เป็นสวย เป็นหล่อ ไม่มี มีแค่ธาตุสี่ หลวงตาพูดอีกอันหนึ่ง เหมือนกับ ถุง ที่ใส่ตัวเราเนี่ยเป็นอ๋อเนี่ย มันแตกออกแล้ว
อืม
ตัวอ๋อทั้งหมดก็เป็นแค่ธาตุสี่ เพราะไอ้ถุงตัวนี้ใครเป็นคนครอบ
อ๋อ
เราครอบ เมื่อถุงมันแตก มันก็เป็นแค่ธาตุสี่ มันเลยกลายเป็นธาตุกระทบธาตุ เห็นยัง เมื่อเป็นธาตุกระทบธาตุก็นี่แหละธรรมชาตินี้ เหลือแต่รู้ รู้ที่เห็นธรรมชาตินี้กระทบกัน ไม่มีความหมายอย่างอื่น นี่คือ เราเห็นโครงสร้างหมดแล้ว เหลือยังไงที่ทำให้มันชำนาญ ทำให้ชำนาญก็คือให้จิตอยู่กับปัจจุบัน อริยมรรคต้องเกิดก่อน และปัญญาตามมา ปัญญาตามมาก็คือ เห็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาล้วนแล้วแต่เป็นนักล่าและผู้ถูกล่า คือระบบนิเวศ เราเข้าใจนะ ตอนเนี้ยเราก็ ดำรงอยู่อย่างเงี้ย เราทำให้ชำนาญ มันก็จะไม่มีอะไร ชอบ ไม่มีอะไรชัง มันไม่มีอะไรกับอะไรอะนะใครไม่ไม่เคลียร์ก็ซักได้
งั้นที่
เอ๊ะอืม
งั้นซักนะหลวงพ่อที่หลวงพ่อเอ่อพูดถึงคิริมาโนทสูตร
ฮะ
แล้วก็บอกว่าการที่เราวางเราไปแล้วอะสิ่งที่มันหายไปอะมีอะไรบ้าง ก็คือมีสัญญาสังขาร
เวทนา
เวทนาหายไปรูปเนี่ยเห็นเป็นธาตุสี่แต่ว่าแล้ววิญญาณเนี่ยหลวงพ่อ
วิญญาณ วิญญาณ วิญญาณก็คือตัวเราไง ถ้าตัวเราไม่มีแล้ววิญญาณมันจะเหลืออะไร
อ๋อเพราะหนูเข้าใจว่าวิญญาณเนี่ยคือการรับรู้หรือว่าการรู้
ก็ก็คือ ผู้วิญญาณเนี่ยมันยังกึ้มก้ำกึ่งจะเป็นผู้รู้
อ๋อ
เอาความรู้
มันเหลือแต่รู้เฉยๆเป็นความรู้
อืม ถ้าวิญญาณมีตัวตนก็คือผู้รู้อะใช่ไหมคะอ๋อ
เออ พอตัวตนไม่มีก็เหลือแต่รู้
อ๋อ รู้ตัวนี้แหละใช่ไหมคะ
ข้อสำคัญเราอย่าหลุดจากอริยมรรค
จ้ะ
นี้อริยมรรคมันจะเกิดได้คือใจเราต้อง มีทานตลอด ต้องมีเดินจงกรมตลอด แล้ว ดูที่พอใจอย่างนี้แล้ว ท่านบอกว่า วาสนาคนที่มีวาสนาเท่านั้นถึงจะเห็นธรรม
อืม
ก็คือ ไอ้ตัววาสนาเนี่ยก็คือเราจะต้อง จิตมันต้องกลมกล่อมจนมันก็เลยสร้างวาสนาขึ้นมา ถึงจะเห็น สภาวะแบบนี้ เนี่ยวาสนา แล้วก็ ความอะไรก็อีกกัน วาสนา
ศิวิไล
ฮะ
ความศิ
ฮะ
ศิวิไล
ความศิวิไลของธรรมก็นี่ไงโครงสร้างความศิวิไลของธรรม
อืม
คือต้องความศิวิไลของธรรมก็จะต้องรู้ว่า ต้องมีใจเมตตาอัปปมาณยาก่อนต้องถึงเดินอย่างนี้ นี่คือความศิวิไลของธรรม ให้นั่งคิดยังไงก็คิดไม่ออก
อืม
ขนาดเดินผ่านเราเดินได้อย่างนี้มาไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้วเวลานึกคำพูดมันจะเป็นสัญญามันยังนึกไม่ได้เลย <laughs>
หลวงพ่อต้องเดินเดินจิต
อืม ใช่ ความศิวิไลของธรรม
ใช่
มีวาสนาและความศิวิไลของธรรม แล้วเมื่อไรเกิดปัญญาญาณ เป็นปัญญาญาณไม่ใช่ความคิด
อืม
พอเราเห็น ตัวตนหายไปเนี่ยคือปัญญาญาณ เมื่อปัญญาหายไป เพราะอำนาจของอริยมรรค ตัวตนหายไป เมื่อตัวตนหายไปปัญญาก็จะเกิดอ๋อ ตัวตนหายอย่างนี้อย่างนี้
อืม
เนี่ยปัญญาญาณจะเห็น เมื่อตัวตนหายไปข้างนอกมันก็เลย ไม่มีคนไป พากแล้วว่าเป็นนั่นเป็นนี่ มันก็เป็นแค่ธาตุสี่
ถ้าเราเข้าใจแล้วเราอยู่ตรงนี้มันก็ ทำให้ ข้างนอกมันก็ ไม่มีอะไรที่มากวนเรา หมายถึงว่าเพราะว่าอ่ะถ้าเราไม่มี พอเราไม่มีแล้วอ่ะ
ข้างนอกเขาก็เป็นไปตามธรรมชาติ
ของเขา
เออก็เป็นของเขาธาตุสี่แปรปรวนหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะไม่มีเราไป ไปเจ้ากี้เจ้าการ
อ่า
เราเลยไปเจ้ากี้เจ้าการไอ้ตรงนี้ต้องไปตรงนี้ไปตรงนี้ไม่ได้ต้องอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
ความเห็นทั้งหมดมาจากเราหมดเลย คือตัวตนของเรานะ
พระพุทธองค์ก็เลยให้เข้ามาที่เหตุใช่ไหมหลวงพ่อเข้ามาดับที่เหตุ
เหตุคือตัวตน
เหตุคือตัวตน
ก็ดับตัวตนซะก็อะไรเกิดขึ้นก็ดู ปัญญาญาณก็จะเห็นหมด
ค่ะ
ว่าไอ้ตัวตนไปพากอะไรไปมั่ง
ค่ะ
สิ่งเหล่านั้นก็จะดับหมด
ค่ะ
นะ ดูแล้วมันง่ายเลย
อืม
ใช่ไหมแต่เราไม่เคยมองตรงนี้เลย
ค่ะ
เรามองไปข้างหน้าตาม ความปรุงแต่งของสังขาร เราไม่เคยมองย้อนกลับมาดับตัวตน อะไรก็ทำกันไปมันไม่รู้กี่ร้อยชาติ ก็ดับอยู่ข้างหน้า
อืม ทีนี้มีวันหนึ่งที่ฟังคลิปหลวงพ่อเร็วๆเนี้ยแล้วก็มีพูดถึงเหมือนก่อนจะตาย ที่เวลาเหมือนเวลามีเวทนา แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าเออเหมือนกับค่อยๆค่อยๆใช้เอ่อความรู้ความเข้าใจหมายถึงว่าตัวปัญญาญาณเนี่ยมาใช้ตรงที่หัวใจเต้น ใช่ไหมคะที่ตรง pulse
ก็หัวใจเต้นนี่ก็มันก็ไล่ล่ากันไง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้หัวใจเต้นเนี่ยวงจรชีวิตเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ไล่ล่ากันหัวใจพยายามเต้นเพื่ออยู่
อืม
ความตายก็ไล่ล่า
ใช่
เห็นไหมล่ะ
เออ
เอามันไล่ล่ากันอย่างเงี้ย ไม่เห็นการไล่ล่าอย่างเงี้ย ความเห็นอกเห็นใจก็เกิดขึ้น
เกิด
มันก็เลยดับตัวตนของตัวเอง
อืม
เห็นยังอ่ะ
อืม
มันไม่ไปสนใจหัวใจเต้นแล้ว
ค่ะ
มันก็ดับตัวตนไป
อืม
เมื่อดับตัวตนไป
ค่ะ
ไอ้ไอ้หัวใจเต้นก็เป็นแค่ธาตุสี่แปรปรวน
อืม
เวทนามจะหายไปเลย
อืม
เพราะมันดับสัญญาสังขาร ใช่ไหมพอดับตัวตนสัญญาสังขารมันก็ดับ ไม่สัญญาสังขารเวทนาที่เกิดอยู่ก็ดับ
เพราะว่า เคยทำก่อนนอนหลวงพ่อลองลองทำก่อนนอนแต่พอทำแล้วอ่ะ ไปเหมือนรอหัวใจเต้นใหม่ซึ่งไม่ลงที่เป็นธาตุสี่ที่ไม่เห็น เหมือนกับว่าดับไปแล้วรอบนึงใช่ไหมคะก็คือเห็นอกเห็นใจออกมาแล้วเมตตาอัปปมัญญาออกมาแล้วละลายละลายตัวตนแต่ ไม่ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้สรุปอะว่าจริงๆแล้วอะมาอ้าง สิ่งเนี้ยที่มันเต้นอยู่มันก็คือธาตุสี่เมื่อเป็นธาตุสี่มันถึงจะ อ๋อมันก็มันมันไม่มีอะไรแล้วมันก็เป็นแค่ธาตุสี่ที่มันแปรปรวนแค่นั้นเอง มันก็ถึงอาจจะเป็นอะไรจะเต้นยังไงก็
ช่างเขา
ช่างเขาแล้ว
เพราะเราไม่มีไม่มีเราแล้ว
เออไม่มีเรา
ตัวเจ้าของไม่มี
อ่า
อันนี้ คือถ้าใช้ถึงนิพพานก็ได้ ใช้แค่ดับเวทนาขณะนั้นก็ได้
อ๋อ
<laughs>
โอ
ถ้าดับเว้ทนานี้ก็เป็นนิโรธสมาบัติ
อ๋อ
โอ้ยใช้ได้หมดเลย ไอ้แค่ตัวตนอันเดียวนี่ เห็นว่ามันแตกแขนงไปเยอะแยะ
เพราะแต่ก่อนวางเวทนาแค่แค่ธาตุสี่แปรปรวนเป็นธรรมดามันยังวางแค่นี้แต่ว่าก็ยังมีตัวตนอยู่
ใช่
แต่อันนี้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมหลวงพ่อ
ไปไปดับที่เหตุเหตุแรกเลยคือตัวตน
เหตุแรก
พอดับตัวตนแล้วมันดับหมด
เออ
เพียงแต่ตอนนี้สายตาหรือว่าปัญญาญาณมันเห็นดับตัวตนแล้วไอ้สัญญาก็ดับสังขารขันธ์ห้าดับหมดไอ้นู่นก็ดับนี่ก็ดับ
เออ อ่า
เออมันก็เลยหมด แต่ตอนนั้นปัญญาเราไม่กว้างจะเห็นไม่หมด
ค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเหมือนขันธ์ห้าอยู่ในอุเบกขาบางตัว
เออ
ที่ไม่ได้วางที่เหตุก็คือตัวตน
อืม
ใช่ไหมหลวงพ่อ
เพราะตัวตนเนี่ยวิญญาณมันไม่ดับ
เออใช่
<laughs> แล้วก็สัญญากับสังขารก็ดับด้วยใช้กดข่มด้วยกำลังสมาธิเพราะตัวตนไม่ได้ดับ
ค่ะ
เอาใครจะซักอะไรอ๋อซักไหม ไปทำก่อน
ยังไม่ถึงเลย
นะคืออากาศอย่างเงี้ย หัวมันไม่โปร่ง ถ้ามันโปร่งแล้วมันจะปลื้ดไปเหมือนที่
จ้ะ ค่ะ
คือความดับ
ต้องตามไปเมืองจีน <laughs>
เอ๊ะ
เมื่อที่เมืองจีนก็ยังไม่แน่ว่าจะโปร่งไหมแต่ที่ญี่ปุ่นมาเนี่ย
เออ
พอมันเจอลบ
ใช่ไหม
สะอาด
สี่ลบสองโอ้มันจริง
โอ้ โอ้นะหลวงพ่อ
สะอาด
เออ
คำว่าดับของหลวงพ่อก็คือไม่จับ ไม่มีอะไร ไม่ไม่ไปจับมัน
ก็
ไม่ไปโฟกัสไม่มี
ก็เราไม่มีแล้วจะมีอะไรไปจับอ่ะ
เออมันก็ดับ
เออมันมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
พอละ
มันอยู่ของมันอย่างนั้น
แต่ไม่มีคนไปพากมัน ว่าเธอสวยเธองามอะไรมันก็เป็นธรรมชาติของมันนั่น แล้วมองลึกซึ้งเข้าไปใน ธรรมชาติอันนั้นก็คือธาตุสี่แปรปรวนนั่นเอง
พ่อครับอย่างอาทิตย์ที่แล้วก็ลองทำดูอะครับพ่อเอ่อก็จะเห็น ดูแบบ เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวเนี่ยก็เห็นเห็นว่าเป็นผู้ล่าแล้วก็ผู้ถูกล่า พอพิจารณาตรงนี้ก็จะรู้สึก มีเมตตาออกมาเห็นอกเห็นใจเขาออกมา
เออ ก็นะมันแต่นี่อย่าเพิ่งข้ามไปถึงเมตตา
ครับ
ให้ดูเห็นอกเห็นใจเฮ้ยน่าสงสารหรือน่า
เห็นอกเห็นใจ ใช่เหมือนแบบโอ้ก็อันนี้ก็แบบอันนี้ก็ อย่างเดินไปก็เห็นอะไรนะอ่าเห็นแมวแมวก็ไล่ไอ้ตัวนั้นในขณะเดียวกันก็มีอะไรแบบมาวิ่งตามแมวมา
เออ ตอนนี้เห็นแต่นี้ต่อไปเราจะไม่แยกเป็นตัวตัวแล้ว
ครับ
เฮ้ยทั้งหมดเป็นแบบนี้หมดเลยให้สรุปอย่างนี้
อืม แล้วก็
แล้วเราก็จะไม่ใจเราหายคึกขนองเลย
แล้วพอความรู้สึกอีกอันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาเลยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเบื่อครับเบื่อหน่ายเหมือนแบบมีความรู้สึก
นี่นี่คือมันกดเข้าไปแล้วไง
กดเข้าไปแล้ว
เออ
อืม
ต้องให้มองเฮ้ยน่า น่าเห็นอกเห็นใจ
อืม
แค่แค่นั้นไม่ต้องเข้าไปลึกกว่านั้น
ไม่ต้องลึกถึงเบื่อเบื่อหน่าย
เอาแค่เห็นอกเห็นใจพอเห็นอกเห็นใจเมตตามก็รินออกมา พอเมตตารินออกมาล้างอัตตาตัวเองเลย
อืม อืมอืม
ความเบื่อไม่เกิด
อืม จะจะลึกไปเหมือนกับเหมือนเห็นเรื่องที่มันแบบ ทุกอย่างเนี่ยย้อนกลับไปมันก็กลายเป็นเรื่องอย่างเงี้ยซ้ำๆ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 มีความรู้สึกว่า
เออ พอมันไม่ออกมันหมุนวนอยู่
มันมันหมุนวนอยู่ในนั้น
เออ มันต้องออกมา น
ครับ
ี่ออกมาก็คือล้างตัวตน เลี้ยวเข้าไป
ที่หลวงพ่อบอกออกมานี่คือใจเราต้องดึงออกมาจากตรงนั้นให้ได้
คำว่าออกมาคือออกมาจากวงจรนี้
ออกมาจากตรงนี้
เมื่อถ้าวงจรนี้มันจะซ้ำไปเรื่อย มาซ้ำมันก็เกิดการเบื่อ
อืม อืม ต้องลองไปพยายามทำดู
ถอยเป็นผู้ดู
พอถอยมาปัญญาก็ไม่เกิดอีกมันต้องปัญญาญาณต้องเกิดขณะนี้แหละ
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไง พอเห็นอกเห็นใจแล้วเมตตาอัปปมาณญาเกิด
อืม
มันก็ยังกำลังไหลลินอยู่
อืม
ล้างอัตตาเลย
อ่า
อืม ก็ต้องฝึกจนทำจนมันเห็น
เออเอ้ยครั้งที่หนึ่งทำได้ครั้งที่สองอาจทำไม่ได้
แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไงวะ
อ๋อ
อ่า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 
นึกไม่ออกแล้ว ให้จำให้ให้เราตอนนี้เราต้อง เดินจิตต้องให้เข้าใจพอมีเมตตาเมื่อไหร่เอาอัตตาออกอัตตาเนี่ยคือปีศาจของเราเอาออกให้ได้
อืม
เราทำตรงนี้อย่างเดียวก่อน
ครับ
เพราะอัตตามันหมด ทุกอย่างมันก็จะ เหมือนฟ้าสว่างขึ้นมาเอง
ถอยเป็นผู้ดูมันแค่ ถอยออกมาแต่ว่ามันอัตตานี่มันอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
อืม
คือยังมีผู้ดู
ค่ะ
อืม
คำว่าล้างอัตตาของหลวงพ่อ
ฮะ
คำว่าล้างอัตตาของหลวงพ่ออะหมายถึงว่าเรา
ก็ลองทำดูดิ
เราก็เป็นผู้ล่า
ไม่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 ไปมีเราอะไรอีกแล้วอัตตาเรามีอยู่
เราก็เป็นเหมือนกับข้างนอก
พอมีเมตตาอัปปมาณญาออกมาจากใจเนี่ยให้มันผสมกันเลย
จากที่หนูเข้าใจมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราเห็นผู้ล่าและผู้ถูกล่าเนี่ย มันเหมือนรู้เห็นตามความเป็นจริง คือเวลาที่รู้เห็นตามความเป็นจริง ความ ฟีลลิ่งของความเห็นอกเห็นใจมันจะออกมาจากตามความเป็นจริง
เราไม่รู้จะไงก็ได้ให้เห็นเห็นอกเห็นใจเอามาใช้
เออว่าเดี๋ยวมันจะล้ำไป ไอ้นี่น้อยไป
ไม่รู้พอเห็นอกเห็นใจเกิดขึ้นแล้ว ดูเข้าไปในจิตเรา
ค่ะ
จะเห็นว่าเมตตาอัปปมาณญามันเกิด ดูมันเกิดไหมเออ ถ้าไม่เกิดแสดงว่าอริยมรรคที่เราตั้งไว้หลุด
อืม
ตรงนี้มันเลยต้องขึ้นอยู่วาสนาด้วย
ค่ะ
มีคนบางคนทำถึงอริยมรรคได้แล้วเนี่ย แต่ถึงวาสนายังไม่พอมันก็ ทำให้ต้องหลุดออกไป
อืม
ต้องมีเรื่อง นู้นเรื่องนี้มาฉุดออก เพราะวาสนา ก็เลยไม่เห็นความศิวิไลของธรรม เนี่ยมันก็จะมี ก็เรียกว่ากรรมมันยังไม่สิ้น ช่วยอะไรก็ไม่ได้
อืม